ดูเขาดูเขาดูเขา สองแม่มาเจอกันสองแม่มาเจอกัน ให้นมลูกลูกใครลูกมัน ดูสองตัวน่ะสองตัวน่ะเขาไม่มากินนมนั่นน่ะ มากินนมมากินนมแม่มาให้นมแล้ว โอ้ยเล่นเล่นเล่น เล่นกันไม่หิว เออเอา เอา เอาเออเอาอืม อืม อืมอืม อืม อืม อ้าวกินนม ไม่หิวน่ะไม่หิวน่ะไม่หิวดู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  ดูไม่หิวไม่หิวเลย แม่มาให้นมไม่สนใจไม่สนใจ เล่นอย่างเดียวเล่นอย่างเดียว ไม่สนใจเลย อ่ะกินนมอ่ะกินนมกินนม อ่ะกินนม ตัวไหนหิวก็กินเอาตัวไหนไม่หิวก็เล่นเอา เอา ใครใครเล่นเล่นเอาใครใครเล่นเล่นใครใครกินกินเอาหิวกินเอาเอาเอาไปเล่นละ หิวไหมนี่หิวไหมเดี๋ยวเขาก็หนีนะเนี่ยเดี๋ยวเขาหนีเดี๋ยวไม่ได้กินนะเนี่ย ไม่รีบกินอ่ะ เอามากินนมมากินนม ไม่หิวไม่หิว ถ้าหิวน่ะมาแล้วโน่น โน่นดูเขา ดูเขา เอาใครใครเล่นเล่นใครใครกินกินเอาเอา ใครหิวก็กินเอาดูดูดู ดู เอามากินแล้วมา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 กินนมกินนมกินนมมาได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว เอาลงมาลงมา ลงมาเขากินนมกันแล้วเนี่ย ดูตัวเล็กไม่หิวเหรอเนี่ย อิ่มแล้วน่ะท่าทางอิ่มแล้ว อิ่มกันแล้วไม่ค่อยหิวแล้ว แต่ละตัว เมื่อคืนนอนหลับนอนอุ่นนั่นน่ะ ได้นอนกล่องกันได้นอน ผ้ากันนอนอุ่นเลย นะนอนอุ่น อิ่มแล้วล่ะ อิ่มแล้วแหละเดี๋ยวแม่ก็หนีแล้วถ้าไม่กินนะถ้าไม่มากินนะแม่หนีนะ แม่หนีนะอ้าวอ้าว ดูดูดู ดูความดื้อ เอากัดหางแม่ฮะกัดหางแม่ฮะ เล่นเอาเล่นเล่นดูเล่นดู อืม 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 ความซน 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 ความดื้อ จะร้องทำไม ไปกินนม กำลังซนน่าดูเลย ดู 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 มาแย่งน้องกินละ มาแย่งน้องกินละ เอา เอา เหลืออยู่ตัวนี้นะเนี่ย เหลือตัวนี้นะเนี่ย ยังไม่ลงมา ยังไม่ลงมา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก็หิว เห็นเขากินแล้ว เดี๋ยวก็หิว เอา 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 ลงมา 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 เร็วๆ เขากินกันแล้ว เอา หาทางลงไม่ได้แล้ว เอา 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 ดู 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 เออ เออ โคตรเก่งเลย อ่ะ เอา กิน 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 ไม่หิวหรอกเนี่ย ไม่หิวเนี่ย นะ อิ่มกันแล้ว แต่ละตัวเริ่มอิ่มกันแล้ว เริ่มอิ่มกันแล้ว ขี้ดื้อ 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 ดู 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 เวลาจะกินก็แย่งน้อง หน้าน้องมีแผลก็อย่างนี้แหละ เอา เอา วุ่นวายน่าดูเลย เอา วุ่นวายน่าดูเลย วุ่นวายน่าดูเลย เอา แย่งกัน อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ